ชิ้นเดียวในโลก เปิดของขวัญสุดพิเศษที่โตโน่ให้ณิชาฉลองวันเกิดเรียบง่าย ของแทนใจสั่งทำเพื่อคนพิเศษ มีโมเมนต์หวานๆออกมาให้แฟนๆได้เห็นกันอยู่บ่อยๆสำหรับนักแสดงหนุ่มโตโน่ภาคินและนางเอกสาวณิชาณัฐนิชาแม้ว่าทั้งคู่จะงานยุ่งแต่ก็หาเวลาว่างมานัดเจอ เติมพลังใจให้กันอยู่บ่อยๆ ล่าสุด หนุ่มโตโน่ได้ออกมาโพสต์คลิปพาณิชาขับรถเล่นกินลมชมวิวฉลองวันเกิดแบบเรียบง่ายให้ฝ่ายหญิง พร้อมทั้งเขียนแคปชั่นว่า 12 เดือน 4 1996 พญาน้อยปีศาจ อีโมจิรูปหัวใจ นอกจากนี้ยังได้เผยภาพจี้ล็อกเก็ตรูปหัวใจที่สั่งทำขึ้นพิเศษหลายคนคาดว่าน่าจะเป็นของแทนใจ ที่โตโน่มอบให้ณิชาบอกเลยว่าคู่นี้หวานไม่แผ่วจริงๆค่ะ